สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคำถามจากเพื่อนๆสมาชิกนะฮะก็สอบถามเกี่ยวกับตัวเรื่องเวลาของ NX กับเวลาที่เราไปกัดงานจริงนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับ NX สมมุติว่า มันคำนวณเวลาอยู่ 10 ชั่วโมง นะครับ ตอนเพื่อนๆไปกัดกันเนี่ยก็จะเจอ 11 ชั่วโมงหรือ 12 ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง โดยรวมเนี่ยมันมาจากหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกเลยก็คือในฝั่งของตัวเครื่องที่ไม่ได้มีนะครับ ตัวพวก look ahead ต่างๆเนาะนะฮะ บางทีมันอ่านไม่ทันนะครับ มันก็จะทำให้การเดินแต่ละ motion เนี่ยนะครับ มีการ lag ออกไปเรื่อยๆนะครับ เวลาสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ สองก็คือในส่วนของตัว feed นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่า feed ของเครื่องหน้างานจริงเนี่ยนะครับ มีการปรับ overwrite นะครับ มากขึ้นหรือน้อยลงหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลนะครับ ซึ่งต่อเวลาด้วยเช่นกัน คราวนี้นะครับปัจจัยพวกนั้นเราบางอย่างเราควบคุมไม่ได้นะครับ คราวนี้มาดูบนตัวโปรแกรมดีกว่าว่าเราสามารถควบคุมแล้วก็ตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ ให้เวลาเนี่ยออกมาใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะฮะ คราวนี้เรามาดูนะครับในตัวอย่างของผมเนี่ยนะครับจะมี operation อยู่2 operation ก็คือนะฮะ cavity mill กับ red milling นะครับ ซึ่ง cavity mill เนี่ยใช้เวลาประมาณ 13 ชั่วโมงนะครับ red milling อยู่ 2 ชั่วโมง นะครับ อันนี้ผมจงใจนะครับใช้ pattern ที่ นะครับมีการยก tool เยอะหน่อยนะครับ จะได้เห็นนะครับเรื่องที่ผมจะ setting นะครับชัดเจนมากขึ้น นะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับ non cutting นะครับที่เราเห็นนะครับ non cutting ที่เราเห็นเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเส้นปะนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเส้นปะอย่างเงี้ยนะครับ นั่นหมายความว่าวิ่งด้วย feed G0 นะครับ feed G0 แต่อย่างเส้นสีเหลืองๆเนี่ยเป็นเส้นเต็มมันวิ่งด้วย feed G1 นะครับ ก็ตาม feed ที่เราป้อนในตัว operation นะฮะ นะครับ feed G0 เนี่ยโดยปกติมันจะ relate นะครับ ร่วมกับตัวนะฮะRapid Feed ของตัวเครื่องจักรนะครับ ซึ่งเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีข้อจำกัดว่า Rapid ได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นะครับยังมีผลต่อการที่ operator ไปบิดหน้าเครื่องด้วยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปปรับนะครับไอตัวค่า Rapid Feed นะครับให้เหมาะสมกับตรงกับตามเครื่องจริงของเราเนี่ย นะครับ เรามาลองดูนะฮะคุณสมบัติบางอย่างนะครับ ข้อมูลบางอย่างแล้วกันนะครับของตัว Operation เดิมนะครับตัว Operation ที่เป็น Cavity Mill เนี่ย นะครับเวลา Cutting อยู่ 12 ชั่วโมง 42 นาทีนะครับ Non Cutting นะครับอันนี้เราโฟกัสตัวค่านี้เลยนะครับ 37 นาที 16 วินะฮะ นะครับ 37 นาที 16 วิ นะครับ คราวนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการจะไปปรับนะครับให้ตัวนะฮะในส่วนของตัวที่เป็นเวลานะครับของพวก non cutting เนี่ยเป็น actual เนาะ นะครับ ก่อนปรับนะครับ ตอนนี้ 37 นาทีนะครับ คราวนี้ผมไปที่นะครับในส่วนของตัว Machine Tool View นะครับ Machine Tool View นะครับบน Generic Machine นะครับ ให้ทุกคนคลิกขวาเลือก Edit หรือ Double Click แก้ไขได้เลยนะฮะ พอเรา double click ปุ๊บนะครับ มันก็จะมีตัวค่าพารามิเตอร์ 2 ตัวที่นะครับมีผล ต่อนะครับต่อเวลาก็คือนะครับ time estimate ตัวนี้นะครับ มันจะมี 2 ส่วนก็คือส่วนแรกก็คือนะครับ tool change นะครับ เราก็สามารถใส่ข้อมูลจริงไปได้ว่า ความเร็วเฉลี่ยนะครับ ของตัว tool change เราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กี่วินาที นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นเครื่อง manual นะครับ ก็อาจจะต้องไปลองจับหน้างานดูแล้วกันว่านะครับควรจะใช้เท่าไหร่นะครับ ในการเปลี่ยน tool นะครับ ต่อมาก็คือ Rapid Feed นะครับ ค่านี้สำคัญนะครับว่า Rapid Feed ของตัวเครื่องจักรเราได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเครื่องผมเป็นรุ่นเก่ามากๆเลยนะครับ Rapid Feed สูงสุดของผมเนี่ยอยู่ที่ 6,000 นะครับ ผมใส่ไป 6,000 นะครับ แล้วผม Enter นะครับ แล้วผมก็กดนะครับ Update Operation Navigator นะครับ ซึ่งตอนผมกดอัปเดตเนี่ยนะครับ ตัวเลขนะครับ อันนี้ผมชี้เป้าให้ดูก่อนเนาะ ตัวเลขทั้งนะครับ ทั้ง 3 ก้อนเนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนนะครับผมกดอัปเดต นะครับ กดโอเคนะครับ เราจะเห็นแล้วนะครับว่าตัวเลขตรงนี้นะครับ เปลี่ยนนะครับ เพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเราวางเมาส์ไปดูเนี่ยนะครับ ตัวที่เป็น cavity mill นะครับ จากประมาณ 34 นาทีเนี่ยเพิ่มไปเป็น 1 ชั่วโมงนะครับ ส่วนต่างค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เวลาของตัวโปรแกรมกับตัว หน้าเครื่องจริงๆเนี่ยนะครับ ไม่ตรงกันนะครับ อันนี้นะครับก็แนะนำว่าให้ลองปรับนะครับให้ตรงนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับตัวเครื่องจักรที่เราใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวเวลานะครับ การ planning หรือการคิดคอร์สเนี่ยก็จะได้เที่ยงตรงมากขึ้นนะฮะ